อานิสงส์ของการมีสัจจะ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโมจากหนังสือกฎแห่งกรรมเล่ม3ภาคกฎแห่งกรรมบ้านตาแป๊ะแก่คนหนึ่ง อยู่กันสองคนกับยายซิม เขานัดหมายกันนั่งกรรมฐานยุบหนอพองหนอชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงจำไม่ได้ เวลานั่งแล้วใครจะเรียกใครจะมาหาใครจะมาลักขโมยไม่สนใจไม่ต้องฟังเสียงถ้านาฬิกาไม่กริ้งไม่เลิกบ้านนั้นมีเครื่องลายครามเยอะแล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่ง ก็ได้ความว่าลูกสาวมาเยี่ยมเตี่ยกับแม่ แล้วทีนี้เตี่ยกับแม่ก็นั่งบริกรรมพองหนอยุบหนอ ถ้าไม่ได้กำหนดไม่ออกถือสัจจะพอดีรถปิกอัพเข้ามาขโมยปล้นมี M16 มาก็ยิงยิงเลยยิงไม่ออกยิงโด่งออกแล้วโจรก็มาคลำดูที่คอสองคนก็ภาวนาพองหนอยุบหนอตลอดลูกสาวกำลังรับประทานอาหารอยู่กำลังจิ้มไก่ย่างใส่ปากเคี้ยวไปยังไม่ทันกลืนนะพอเสียงปืนโป้งปั้งทำไงก็รีบเข้าไปใต้เตียงไม้ชิงชันสูงคืบเดียวนะเข้าไป มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อันหนึ่งยิงก็ไม่ออก มันจะมาฆ่าตาแป๊ะคนนี้เอาเครื่องลายครามขนใส่รถหมดข้าวของเงินทองขนใส่รถยายซิมก็พองหนอยุบหนอคิดหนอหนอก็พองหนอยุบหนอต่อไปแม่เขาแน่จริงๆขโมยก็ขึ้นรถไปออกไปถึงตรอกนั้นสารวัตรใหญ่เข้าไปในตรอกนี้ได้เกิดสังหรณ์ในใจตำรวจสารวัตรใหญ่เป็นพันตำรวจโทก็สั่งลูกน้องเข้าในตรอกนี้ซิมันสงสัยก็สวนกันกับรถขโมยพอดีเลยพอสวนรถขโมยมันเปิดไฟเห็นตำรวจมันก็โดดตำรวจโดดตามพอตำรวจโดดตามก็จับขโมยได้หัวโหมด เลยผลสุดท้ายก็ถามว่าเอามาจากบ้านใครโจรก็บอกกับตำรวจว่าเอามาจากบ้านตาแปะเลยถอยหลังกลับไปรถสารวัตรใหญ่ไปจอดหน้าบ้านสองคนยังคงนั่งพองหนอยุบหนอยังไม่ออกจากกรรมฐานเลยตำรวจก็ปลุกตาแปะแต่ตาแปะก็ยังไม่ลุกสักประเดี๋ยวมีเสียงนาฬิกากริ่งเตือนขึ้นมาตาแปะก็ออกจากกรรมฐานลืมตามาเจอตำรวจตำรวจบอกว่าไอ้ผู้ร้ายบอกว่าเอาปืนยิงตาแปะแต่ก็ยิงไม่ออกตำรวจก็เลยคลำที่คอขิงตาแปะบอกว่าไม่มีพระไม่มีพระเครื่องรางของขลังแต่ยิงไม่ออกตำรวจบอกว่ากะตาแปะโดนปล้นรู้ตัวไหมตาแปะบอกรู้แต่กำหนดได้ว่าอย่างนี้นะรู้นะไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่เข้าสมาบัติรู้เลยถ้าโจรอยากได้ก็เอาไปรู้หนอหนอพองหนอยุบหนอต่อไปอยากได้เอาไปไปถ้าเป็นของลื้อลื้อเอาไปถ้าเป็นของอัวอยู่พองหนอยุบหนอยุบหนออยากได้เอาไปไป พอพูดกันสักพักก็มีเสียงเรียกให้ช่วยตำรวจก็มองหาอยู่ที่ไหนแปลกอยู่ใต้เตียงเวลาเข้าได้ออกไม่ได้เลยเข้าไปยกเตียงไม้ชิงชันออกมาไก่ยังอยู่ในปากจะกลืนก็ไม่กลืนไม่มีพองหนอยุบหนอเตี่ยกับแม่ทำแต่ลูกสาวไม่ได้ทำในที่สุดก็ได้ของคืนหมดแต่เตี่ยกับแม่ในที่สุดก็บอกตำรวจว่าไม่เอาเรื่องเอาความไม่ติดตามฝากหลวงไปแล้วแต่เถอะว่าเสียสละแล้วบอกว่าจะติดคุกติดตารางอโหสิกรรมแล้วพวกขโมยก็มากราบตาแป๊ะกราบยายซิมแล้วตำรวจก็ถามว่าเป็นยังไงถึงยิงไม่ออกมีพระอะไรตาแป๊ะบอกมีพระพองหนอยุบหนอลือเอาไปใช้เถอะยิงไม่ออกแน่พระพองหนอพระยุบหนอ ปืนยิงไม่ออกก็คือสัจจะความจริง และก็ว่าคล้องพระไปเป็นกิโลนะโป้งตายไปหลายราย เพราะไม่นึกถึงคุณพระอยู่ในใจเลย ไม่มีสัจจะเสียสัจจะเอาพระไปคล้องเสียเวลาเปล่าๆพระพุทธเจ้าไม่ช่วยแน่อาตมาขอยืนยัน ขอน้อมกราบหลวงพ่อจรัญ